สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับราคายังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตามที่ ท่านนักลงทุนได้กรุณาถามคำถามมานะครับว่า เช่น GALA จะไปที่ หนึ่ง บาทตอนไหนนะครับ LUNA จะยังไงนะครับ ก็ มีความเป็นห่วงเป็นใยกันมานะครับในราคาของคริปโตนะครับ เราเริ่มต้นที่ BTC ก่อนเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ ย่อตัวลงมานิดนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะดูจากจังหวะนี้ก็คือว่า ในทิศทางของ BTC นี้ถ้าเราดูก็จะเห็นว่าเขาเริ่มจะเปิดทิศทางขึ้นไปที่สูงขึ้นไปที่ตอนนี้อยู่ที่ล้านแปดนะครับ เดิมทีเนี่ย ราคามัน คือตามกรอบ linear regression เนี่ยมันเริ่มขยายขึ้นไป แล้วยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้น มันก็จะไปที่จังหวะสูงสูงที่สุดของเขานะครับ แล้วก็ ดูจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับเป็นแนวซื้อนะครับ หมายความว่าแม้ว่ามันอยู่ฝั่งลบก็ตามนะครับ แต่ว่ามันเป็นสีขาวนั่นคือเป็นสัญญาณการสั่งซื้อ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังกระเถิบ ชี้ขึ้นไป อันนี้เราก็พูดซ้ำ ก็เขียนตัวเหมือนเดิมๆนะครับ วาดรูปเดิมๆนะครับ อันนี้ก็คือย้ำเดิมๆนะครับ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้มันจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ มันจะ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วก็รอจังหวะที่จะพุ่งขึ้นไป เพราะว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงอยู่อยู่เหนือเส้น สัญญาณไอเส้น zero นะครับ แต่ว่าอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ เพราะฉะนั้นราคาในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องรอดูจังหวะอีกประมาณสักวันสองวันเพื่ออะไรครับ เพื่อดูแนวโน้ม sentiment ของการซื้อนะครับ ให้มันกลับขึ้นไปนะครับ ให้มันกลับขึ้นไปอยู่บนเส้น zero นะครับ เมื่อมันไปอยู่เส้น zero เสร็จปุ๊บ ราคามันจะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป แล้วพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ตัว BTC นี้ โอกาสอันใกล้ที่มันจะพุ่งขึ้นไปที่ล้านห้า ในจังหวะวันสองวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันต้องไปที่ล้านสี่ก่อนนะครับ แล้วก็ดูจากจังหวะของ เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็มัน กำลังจะเคลื่อนที่ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะ คือถ้าพูดถึงเส้นสองร้อยวันมันจะอยู่ต่ำกว่าตรงนี้เยอะนะครับ เส้นสองร้อยวันก็อยู่ประมาณตรงนี้แถวๆนี้นะครับ เพราะนั้นโอกาสนี้ก็คือโอกาสที่มันจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ราคาของตัว BTC จะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับ ก็จะไปที่ประมาณล้านสี่นะครับ ในอีกวันสองวันนี้นะครับ ก็ เรียนให้ท่านทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันอาจจะไปหรือไม่ไป มันก็อยู่ที่ แนวทางและทิศทางของ ของราคาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำนะครับ มันก็ล้วนมีผลต่อ ราคาของคริปโตนะครับดังนั้นท่านก็ ใจเย็นนะครับ ยังไงแซมันยังคงเป็นขาขึ้น ท่านที่ช้อนซื้อเอาไว้ตั้งแต่ราคานี้นะครับ แปดแสน เก้าแสน นี่ก็ถือว่าล้านหนึ่งเนี่ย มันก็ค่อยๆขึ้นมาเห็นไหมครับ ไซด์เวย์ขึ้นมา สร้างฐานเสร็จก็จะขึ้นต่อไปนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับ ไปดู ยู เอส ดี บ้างนะครับ BTC ที่เป็น ยู เอส ดี ตัวนี้ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ เช่นกัน แล้วก็ เราจะได้เห็นนะครับ เร็วๆนี้เราจะได้เห็นนะครับว่า ห้า ห้า ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่ ดอลลาร์ นะครับ จุดสูงสุดของมัน จะไปที่ ห้าหมื่นสี่ ดอลลาร์นะครับ ห้าหมื่นสี่ ของดอลลาร์นะครับ คือมันจะมีมูลค่า BTC เนี่ย อันนี้เราดูจากของ Bitstamp นะครับ การเคลื่อนที่ของราคานี้มันยังคง sideway เดินข้างเนื่องจากว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway แล้วก็ sentiment ในการซื้อยังอยู่ฝั่งลบนะครับ ดังนั้นถ้าเมื่อถ้าเมื่อไหร่เขาอาจจะขึ้นมาฝั่งบวกเมื่อไหร่ราคาก็จะค่อย sideway ขึ้นไปแล้วพุ่งทะลุขึ้นไปถึง สี่หมื่น นะครับ ดังนั้นท่านทุนก็ใจเย็นนะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ ท่านต้องหาเงินเข้ามาช้อนนะครับ หาเงินเข้าช้อนในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็ แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคง sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ยืนอยู่ต่ำกว่าเส้นสัญญาณนะครับ ก็คือมันบอกว่าราคานั้นยังไม่พุ่งในจังหวะนี้ แต่ว่าถ้า อีก สองสาม วันเราไม่แน่นะครับ ในวัน สอง วันนี้ก็คือ ให้โอกาสที่จะเข้าช้อนเพื่อรอจังหวะพุ่งขึ้นไป เพราะนั้นในราคาวันสองวันนี้มันจะย่อตัวลงมานะครับ ท่านนักลงทุนก็หาจังหวะเข้าช้อนนะครับ แล้วพอ พอผ่านวันสองวันนี้ไปราคามันจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เห็น มูลค่านะครับ สี่หมื่น สี่หมื่น ดอลลาร์นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อันนี้คือ BTC นะครับ ถัดมา Luna บ้างนะครับ Luna จากที่เราเรียนให้ท่านทราบว่า ถ้ามันจะ sideway up ขึ้นไป มันจะต้องยืนเหนือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเจ็ด เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับ ถ้าดูเส้นสองร้อยวันมาตรงนี้พอดี แล้วก็อ่า Bollinger Band ตรงกึ่งกลางพอดี ถ้าเกิดท่านจำได้นะครับ ของคลิปก่อนหน้านะครับ ที่ลุงเคยทำให้ท่านดูเอาไว้ วันนี้เราจะไม่ทำนะครับ เพราะว่า <laughs> ย้ำแล้วก็เป็นที่เดิม แต่ประเด็นก็คือว่า อย่างน้อยนะครับ ราคามัน sideway ขึ้นมานะครับ เห็นได้จากอะไรครับ ขยายนะครับ ไป time frame สี่ ชั่วโมงว่ามันยังคงเป็นจังหวะ sideway ขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับว่า sentiment การซื้อขายนี้มาฝั่งบวกเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นชี้ขึ้นแบบนี้ราคาย่อมพุ่งขึ้นนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะพุ่งขึ้นมาชนตรงนี้แล้วก็ sideway ออกด้านข้าง แล้วก็ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดมี มีเงินหรือว่ามีทุนท่านก็ควรที่จะ ยับหรือเก็งเข้าเก็งกำไรตัว Luna ได้เลยนะครับ ดูเหมือนว่ามันจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นมานะครับเราเห็นจาก time frame สั้นๆนะครับเพื่อยืนยันนะครับในในว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับเห็นไหมครับอันนี้ time frame สามชั่วโมงนะครับ จังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น จังหวะอีกสามชั่วโมงนี้มันยังคงจะ sideway ขึ้นไปนะครับแล้วก็ ยืนเหนือเส้น linear regression มันจะ sideway ออกไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ให้สูงขึ้นไป อันนี้คือ time frame สามชั่วโมง ลองดูสองชั่วโมงอ่าก็จะเป็นจังหวะพุ่งขึ้นอันนี้คือจังหวะสวยงามนะครับ นี่นะครับ ถามว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะซื้อใช่ไหมแน่นอนครับต้องเข้าซื้อเท่านั้นนะครับเพราะว่า sentiment ราราคาปริมาณการซื้อของ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น signal เส้น zero แล้วก็เส้น signal นะครับเป็นจังหวะขาขึ้นเพราะฉะนั้น ต้องเข้าเอาไว้ก่อนนะครับ เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นในวันสองวันนี้หรือเปล่าแต่ว่า ถ้าเราดู time frame สั้นๆเข้าไปก็จะเห็นว่ามันค่อยๆ sideway ขึ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับไปดู time frame one day นะครับ one day มันยังคงไม่กลับไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เริ่มจะกลับแล้วนะครับ ถ้าราคาของ time frame day เนี่ย มันมันจะทำให้เรามั่นใจถ้าราคามันขึ้นยืนเหนือกึ่งกลางคือเลยเส้น zero ขึ้นไปนะครับมันจะทำให้เรามั่นใจและราคาก็จะทะยานพุ่งขึ้นไป ถือว่าเข้าเก็งกำไรในตัวลูน่าได้เลยทันทีนะครับ ก็เรียนให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ไปดู ทาง ที่เป็น ยู เอส ดี กันบ้างนะครับก็ยังคง sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับมันจะต้องย่อตัวลงมานะครับเป็นจังหวะให้เข้าช้อนแล้วพอถึงจังหวะที่จะขึ้นไปนี่มันก็ต้อง sideway ออกด้านข้างก่อนที่จะขึ้นไปนะครับ ก็ อีกสองวันนะครับถ้าดูจากตรงนี้ time frame นี้ คือ sentiment ต้องไปอยู่ฝั่งบวกเพราะฉะนั้นจังหวะนี้เราก็ดูแล้วว่ามันจะไปประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ อีก สองถึงสาม วันราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับว่า ลูน่านะครับอีกสองวันนะครับอีกสองวันนะครับ อีกสองวันหรือสามวันนะครับราคาจะพุ่งขึ้นนะครับอันนี้เตือนให้ท่านได้ได้ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็ บอกให้ท่านได้ ได้รับทราบในหลายๆครั้งนะครับอย่างเช่น สองถึงสาม อาทิตย์ก่อนสองอาทิตย์ก่อนนะครับเราก็บอกว่าลูน่าจะขึ้นนะครับมันก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ย่อลงมานะครับ แล้วเราก็มาบอกวันนี้อีกว่าอีก สองถึงสาม วันเนี่ยราคาจะพุ่งขึ้นไปเพราะนั้นก็อยู่ที่นักลงทุนจะพิจารณาดูนะครับอันนี้แม่นไม่แม่นก็ต้องรอพิสูจน์กันต่อไปนะครับ แต่ว่าเราก็กล่าวให้ท่านได้เห็นนะครับว่าโอกาสของมันนั้นมีมาจากที่เราได้ ได้ทำนายให้เห็นว่าเราดูจากหลักการอะไรบ้างนะครับ อันนี้เราก็ดูจากหลักการของ เอ็ม เอ ซี ดี ดูจากหลักการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ถัดมานะครับ IOST นะครับ ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway ไปด้านข้าง แต่ว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลงนะครับ แต่ว่า sentiment ในการซื้ออยู่ฝั่งอยู่ฝั่งติดลบนะครับ แต่ว่ามันยังเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น อาร์ เอส ไอ ย่อมชี้ขึ้นนะครับ ราคาของ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น เพราะฉะนั้นราคามันก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เวลาประมาณสัก สี่ห้า วันนะครับ ก็คือต้องรอดู BTC ขึ้นไปก่อน รอดู Luna ขึ้นไปก่อน ตัว IOST ถึงจะขึ้นไปตามนะครับ เพราะว่าจังหวะของมันอยู่ทางฝั่งของติดลบนะครับ หรืออยู่ฝั่งขาลงนะครับ อยู่ฝั่งติดลบ ก็รออีกประมาณสัก ห้า วันนะครับ พอมาถึงจังหวะตรง ห้า วันนี้ มันก็จะพุ่งขึ้นไปตาม step ลำดับนะครับ ก็อาจจะกลับขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามหก นะครับสำหรับตัว IOST นะครับ คือมันถ้าเรารู้แบบนี้เราก็จะค่อยๆเข้าเล่นนะครับ ค่อยเก็งกำไรเหรียญนะครับ อย่างที่ลุงเข้าเปิดกระเป๋าให้ดูเห็นไหมครับว่าลุงเข้า เอส เอ็น ที ออกจาก เอส เอ็น ที ไปเข้ากาล่าออกจากกาล่าแล้วไปเข้าลูน่าอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็เป็นตาม step นะครับ มันก็จะค่อยๆอ่าคือตอบแทนกำไรให้กับเราถ้าเกิดเราเห็นจังหวะของการเคลื่อนที่นะครับ คือเมื่อเราดูกราฟนี่เราก็จะเห็นว่ามันจะเดินทางในการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยอีกประมาณอันนี้ก็อีกประมาณ สี่ วันนะครับ ราคาก็จะกลับมาตรงกลาง พอมาตรงกลางปุ๊บมันจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ดูเป็นหลักการนะครับท่านนักทุนครับ ก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ แต่ว่าเราดูเรารู้แล้วว่าแน่นอนต้องได้กำไรนะครับ อย่างตัวกาล่านี้นะครับ สูงสุดของมันจะไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ ตอนนี้มันกำลังจะ sideway ขึ้นไปนะครับกำลังจะไปที่ หนึ่ง บาทในอีกวัน สอง วันนี้ครับ ในอีกวัน สอง วันนะครับ เนื่องจากว่าอะไรครับ sentiment ในการซื้อเนี่ยมันอยู่ฝั่งติดลบอยู่ แล้วก็มันเป็นสีแดงเล็กๆ เพราะนั้นราคามันยังอ่อนแรง ก็แค่รอแค่ volume เข้ามานะครับสำหรับสำหรับกาล่าจะขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทได้ในอีก สองสาม วัน เช่นเดียวกันกับตัวตัวลูน่านะครับ เพราะนั้นถ้าเราดูตอนนี้เราก็จะบอกว่าราคามันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เราก็จะไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ อันนี้ก็คือถ้าจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนยันว่ายังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราลองลองมองย้อนกลับไปที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ถ้ามันยังคงชี้ขึ้นแบบนี้แสดงว่าราคาจะกลับขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่ง บาทนะครับ ไป หนึ่ง บาทในอีก สองถึงสาม วันนะครับ ก็ตอบคำถามท่านนักลงทุนที่ถามมาว่า จะไป หนึ่ง บาทเมื่อไหร่ละลุงนะครับ ลุงก็บอกว่าอ้าวดูจากคลิปนี้ลุงก็บอกว่าอีก สองถึงสาม วันนะครับ รออีกหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะช่วงระยะเวลานี้ ถ้าลุงมีทุนลุงก็ต้องเข้าช้อนซื้อเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้น ทุกอันนะครับ Time Frame สั้นๆนะครับ ยังคง sideway sideway ขึ้นมานะครับ ราคาก็ใกล้ หนึ่ง บาท ภายในวัน สอง วันนี้นะครับ ราคาของกาล่าก็จะไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ ทางทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้คือเป็นหลักการและแนวโน้มที่ลุงได้เรียนให้ท่านทราบนะครับ ส่วนมันจะไปได้หรือเปล่านี้ลุงก็ คืออย่างน้อยมันต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วประมาณสัก ห้าสิบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะไปนะครับ ดูได้จาก curve ของตัว ของตัว linear regression นะครับ สูงสุดของมันก็คือ หนึ่ง บาท หนึ่ง บาท หนึ่ง บาท ยี่สิบ สตางค์นะครับ มันจะทะลุขึ้นไปที่ หนึ่ง บาท สิบ กว่าสตางค์นะครับ สำหรับตัวกาล่านะครับ ก็บอกให้ท่านนักลงทุนได้ชื่นใจกัน แล้วก็ภายในวัน สอง วันนี้นะครับ เห็นได้จากตรง sentiment ในการซื้อนะครับ เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ค่อยๆเบี่ยง มาฝั่งบวกนะครับ ถ้ามันขึ้นมาฝั่งบวกเมื่อไหร่ ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่ง บาททันที เพราะนั้น โอกาสในวัน สอง วันนี้มีโอกาสนะครับ ที่มันจะขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทนะครับ ก็เรียนท่านนักลงทุนได้ทราบแบบนี้นะครับ นี่คือกาล่านะครับ แล้วเราก็ไปดูภาพใหญ่ๆโดยรวมนะครับ อย่าง เอส แอนด์ ที มันก็พอถึงจุดสูงสุดของมันมันก็กลับลงมาเห็นไหมครับ ตัวซิลิก้าก็น่าน่าสนใจนะครับว่าโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ มันยังมีโอกาสแต่ยังไม่ใช่จังหวะที่พุ่งขึ้นไป เพราะว่าอะไรครับ เราต้องดูเส้นเส้นต่อ เอ็ม เอ ซี ดี ถ้าดูตรงนี้ก็อีกประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ สำหรับ S อ่าสำหรับตัวซิลิก้านะครับ อีก สามสี่ วันราคามันถึงจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ดูจังหวะนี้นะครับ แต่ถ้าเราดู เอส แอนด์ ที ก็จะเห็นว่ามันขึ้นถึงจุดสูงสุดเรียบร้อยนะครับ ขึ้นถึงจุดสูงสุดเรียบร้อยแล้วมันก็ย่อลงมานะครับ จุดสูงสุดเรียบร้อยก็คือที่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก นะครับ แล้วมันก็ย่อลงมา ก็รอจังหวะ ให้อ่า ให้ sentiment การซื้ออยู่ฝั่งบวกนะครับ ตอนนี้เพราะว่ามันเป็นมันแม้ว่ามันเป็นอยู่ฝั่งลบ แต่ว่ามันเป็น sentiment สีขาวนะครับ เพราะนั้นราคายังคง sideway ขึ้นไปนะครับ ก็ ลงทุนได้นะครับ ถ้าลงทุนก็เก็งกำไรได้นะครับ ยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แม้ว่ามันย่อตัวลงมาก็ตามนะครับสำหรับ เอส แอนด์ ที นะครับ หลายๆตัวก็ sideway ไปด้านข้างลบนิดหน่อยนะครับ อย่าง H bar นะครับ แล้วก็ Dogecoin นะครับ Dogecoin จะถึง สาม บาท เมื่อไหร่นะครับ ก็ดูจากจังหวะก็ sentiment ในการซื้อของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังอยู่ฝั่งลบนะครับ ก็รออีกประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ถ้ามันอยู่ฝั่งบวกเมื่อไหร่ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่ สาม บาทนะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ตอนนี้มันยังคง sideway ด้านข้างนะครับ ก็ดูที่ลุงได้ได้คาดการเอาไว้นะครับ แนวโน้มมันก็จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็ sideway ด้านข้าง แล้วก็พอมาที่ต่ำสุดของ linear regression มันก็จะขึ้นไปที่จุดสูงสุดของ linear regression ไปที่ สามจุดสาม บาท สามจุดสอง บาทนะครับ จังหวะของ Dogecoin ก็จะเป็นแนวโน้มแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่นักทุนจะตัดสินใจเข้าเก็งกำไรนะครับ KUBCOIN ก็ย่อตัวลงมานะครับ ก็ sideway ด้านข้าง KUBCOIN นะครับ JFIN ก็ sideway ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ส่วนตัว ETH ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงเช่นเดียวกันนะครับ ETH USD ก็ สองพัน สองพัน กว่านะครับ บี ซี เอช ก็ขึ้นไปที่ แปดพัน นะครับ sideway ขึ้นมานะครับ บี ที เอช นี่ถ้าเกิดใครสนใจหรือว่าดูจริงๆเขา sideway ขึ้นมาตลอดนะครับทำกำไรขึ้นมาได้ตลอดนะครับ ก็ราคาก็ sideway ขึ้นมาก็น่าสนใจนะครับนั้นตัว บี ซี เอช นี่เดี๋ยวจะมาดูเอาคราวหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขา sideway ขึ้นมาโดยตลอดวันนี้ก็บวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะอันดีงาม แล้วก็ชิบะอินุนะครับ ตัวนี้เราก็ดู สาม ตัวหลังนะครับ เดิมทีมันก็อาจจะขึ้นไปที่ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับสำหรับชิบะอินุก็น่าสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดท่านนักลงทุนเก็งกำไรเข้าเก็งกำไรก็หาโอกาสเก็งกำไรในจังหวะที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็จะได้กำไรนะครับ ก็เรียนด้วยความเคารพนะครับท่านนักลงทุนครับหลายๆตัวน่าสนใจนะครับ เราก็มองไปแล้วก็ดูเหมือนว่ามันกำลังจะทำกำไรนะครับ เอ ดี เอ ก็ยังคงที่ที่ สิบสาม บาทนะครับ แอล ดี โอ ก็ sideway แปดสิบ บาทกว่าบาทนะครับสำคัญคือตัว ที อาร์ เอ็กซ์ นะครับยังคง sideway ขึ้นไปทั้งฝั่ง ยู เอส ดี แล้วก็ฝั่งเงินบาทนะครับ มันยังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตอนนี้มันกำลังจะกลับขึ้นมาอยู่ฝั่งบวก เพราะฉะนั้นราคาก็แสดงว่ามันกำลังพุ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็จุดสูงสุดของมันอยู่ที่ ห้า บาท หก บาทนะครับสำหรับ T ที อาร์ เอ็กซ์ หรือตอนนะครับท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณานะครับ อันนี้ลุงก็เคยเล่าแล้วก็ดูไว้ตั้งแต่แรกเห็นไหมครับว่ามันจะมาทางนี้พอมาทางนี้ก็จะ sideway ขึ้นมา แล้วก็สร้างเส้นเทรดสร้างเส้นเทรดก็จะพุ่งขึ้นมาแล้วก็ย่อตัว แล้วก็ฝั่งมาฝั่งทางนี้เห็นว่าการเคลื่อนที่ขึ้นลงของราคามันอยู่ในกรอบของ linear regression ใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้คือสูงสุดลงมาต่ำสุดต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดลงมาต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุด มันก็จะเคลื่อนตัวอยู่ในนี้อยู่ในกรอบของ linear regression แต่ค่อยๆยก low ทำ new high ยก low ทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัว ที อาร์ เอ็กซ์ หรือตอนนะครับ ก็เรียบเรียงให้ท่านได้รับทราบแบบนี้นะครับ นี่ก็คือแนวโน้มทั้งหมดของเหรียญคริปโตนะครับที่ลุงได้มาอธิบายแล้วอัปเดตให้ท่านได้ทราบว่าแนวโน้มของแต่ละตัวแต่ละเหรียญนั้นเป็นอย่างไร ก็ให้ท่านนักลงทุน ลองพิจารณาดูก่อนนะครับ จากที่เราได้เตือนท่านเอาไว้ก่อนนะครับว่าบางทีบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะอาจจะถูกบางสิ่งบางอย่าง เราก็อาจจะผิดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแก้แจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่มีใจที่ให้อาวุธลุงมาก็คือด้วยการ กดสมัครสมาชิก channel นี้นะครับ ให้เป็นสมาชิกรายเดือนครับกับลุงเทรดคริปโตนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับยังไงไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปดีๆถัดไปขอให้ทุกคนนั้น มีกำไรแล้วก็กำเงินสดเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆๆนะครับไปพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
ลุงเทรดคริปโตสวัสดีครับ กรุณาสมัครสมาชิกรายเดือนที่ปุ่มสมัครด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ